สวัสดีรายการ Demeter Gaming ตอนนี้ก็อยู่กับเกม The Sims 2 สร้างตัวละคร เรื่อยดี3 ปีแตกละ ชื่อ
วันนี้ดีเจดิว
อย่าเลือกเล่นแกนเชสไปเลย ชื่อส้นตีน คิดได้ละเอลวิสThe Sim 4อ๋อ กดผิดคือ The Sim 4เนี่ยเป็นร้านข้อมูล แต่คราวนี้ก็ต้องลง The Sim
หมายปะวะ
เอาวัยรุ่น เอาวัยรุ่นหรือวัยอะไรดีวะ
ไปมัน
เอาวัยวาวุ่นไหม ชื่อนากิเหมือนเต็มดีกว่า
ไปเปล่าเนี่ย ของเสริมมึงไม่ลงอะไรเลยเหรอ ผิวของมึงนี่ อาจารย์ดิว
คุณดิวก็จะแต่งเป็นดิวจิ๋ว ไม่ใช่แล้ว
สังกัดของฉันเข้าใจบ้างไหม
อันนี้ให้คุณดิวเขาเชี่ยวชาญอย่างเรื่องเดอะซิม ตอนนี้หน้าแม่งไม่ดีแม่งไม่ได้อ้วนหายเลย ปวดหัวเลย
มึงไม่ลงของเสริมเลยบ้างวะ
โอ้โหจมูกหรืออะไรวะเนี่ย
แท่งทอง
ทำไม่ได้ เ
มึงอย่าเลยยิ้มแฉ่งเลย
ไม่เอา
เหมือนแบบ
โอเค ต้องขอขอบคุณคุณดอยครับ เอ้ยที่มันเป็นเจ้าภาพในงาน อะไรวะเอาทรงนี้ทรงนี้ก็ลง หน้านี้จะแต่งให้เป็นเด็กแว้นเลย ประมาณนี้ไหม ดูดีมาก เรียกชุดเบย ชุดหลังเรา ไม่มี <laughs> เพลงจะกระตุกไปไหนนะฮะ ตื้อดื้อดื้อ ตื้อตื้อดื้อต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 ื้อ เพลงหรืออะไรวะเนี่ย โอ้ อ้าวเราใส่ชุดนี้ก็ได้วะแต่ไม่งอ <laughs> ชุดไหน โอ้โหศพอู้ฉันชอบ ใส่งานศพพ่อมึงแล้วกัน ชุดนี้นะ โอ้มันบอกไม่เร็วเลย ชุดนั้นเราจะไม่ใส่ซ้ำกัน ใส่ชุดที่มันดีเซ่ ชุดนี้ผ่าน จะ นะชุดชั้นในเดี๋ยวขออันนี้กัน โอเค ชุดนอน โอเคชุดอะไรเอ่ยชุดว่ายน้ำ สวิมมิ่ง โอ้โห ชุดกันหนาวชุดไหนดี ชุดไหนดีชุดไหน นี้ดีไหม เลือกความปรารถนา ปรินิพพานแห่ง ร่ำรวยถึงชื่อเสียงครอบครัว ร่ำรวยแล้วกัน กุลาสิ่งพฤษภ ชอบแข็งแรง
นี้ดีกว่า
ชอบสังคม เกลียดแวมไพร์ เสร็จแล้ว ก็ยอมรับซิม เย่เย่เย่ นั่นรองเท้าหรืออะไรวะน่ะ ฮะ อุ้ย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  โอเค ซับของผู้ชายเลยดีกว่านะ
หน้ามึงขาวก่อนเนี่ยคนอื่นเขาคิดว่าผีใครกล้าแต่งงานกับมึง เดิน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  เดี๋ยวมากูไปต้มมาม่า
เออ
เมียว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 
ชื่อ ผู้ชายชื่
เมียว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 
อฉับจุย เชื่อเลียวแค่ดู ชื่ออะไรดี
โตแล้วก็ขยับ
ชื่อ ชื่อ ซี ไอ ชื่อ บูแล้วกันเนาะ ชื่อบรู บรู น่ารักเนี่ย โอ้ เปลี่ยนทรงผมก่อน เราว่า ก็เอาทรงผมนี้นะ ใช้ได้ ไม่ต้องแต่ง แล้วก็เอาเป็นชุดเซตเลย ใช่ไหม
นะโม ตัสสะ
มาอีกแล้ว
ภะ คะวะโต
สกอย
อะระหะโต
มาท่องอะไรแถวนี้
ทำวัดอยู่
วัดฮะ น่าจะได้สว่า
สัมมา
แอนเดล
พุทธัส
ไม่ต้องไปฟังเสียงของมันหรอก ไปเล่นแกนเชสไปเฮ้ยเดี๋ยว
สะ
เล่นแกนเชสดีกว่า
โหลดนะ กูขอไบโอก็ได้เวล30
โหเวล30เดี๋ยวไปดู
แล้วมึงจะไปเอาแดงสี่
ฮะ
ไม่ได้ระหว่าง
ไป สร้างตัวละครก่อน
ไม่ได้ระหว่างไบโอ30
โอเค อันนี้ก็จะเอาแห่งความรักแห่งราศีนะ โอ้พี่อาร์ไม่เอา โอเคประมาณนี้กำลังดีเลย ชอบก็ชอบแบบเดียวกันเพราะคนคนเดียวกันนี่ว่า โอเคทำหน้าเหมือนญาติตายเข้าไปนะ <laughs> เราเล่นใส่แปรงฟันนะ ไม่เอานี่ ค่อยเป็นเพื่อนร่วมโมโหน้องหน่อย โอเค <coughs> โอเค เฮ้ยมันมีดิสโก้จัง อ่ะเอาก็ได้ จะได้มีเพื่อนหน่อยเล่นคนเดียวแล้วมันเหงา ครอบครัว LS หลังจากนั้นก็ต้องขอแป๊บนึง
กูสาย
เข้ามากันแล้วเราก็ เอา ย้ายไหนห้องดีวะ เอ้ยไปแต่ให้มันอยู่ เอาแบบเป็นเช่าหรือ บ้านส่วนตัวน่ะอันนี้ออกไป โอเค รอมันโหลดสักแป๊บ
แป๊บนึงของมึงอ่ะ กับ5 ที่ 6 นาที
สำหรับขาย30,000นะโคตรเยอะจริงๆเลยนะ
9
อ้าว ไม่พอด้วย อ้าว เหี้ยแล้วไง งั้นแป๊บนึง อ่ะเจอบ้านแล้วโหเอาหลังไหนดีวะ
หลังที่8
ฮะ คอนเทนเนอร์ ใช่
ห้อง2ชั้น3
โอ้ยจากนั้นตอนมันเกิน คือว่าคุณ
แต่มีพี่โซล่า
อะไร เดี๋ยว อะไร
ไง
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Sims 2 ชุดไอเทมเสริมเป็นคำแนะนำคือไม่ใช่ขนมที่
มึงจะแนะนำตัวทำไมใครเขาจะฟังมึงวะ
ไม่ใช่ มึงขำอะไรกันวะ
ขำมึงไง
ไปนอนไป
อีจุเบเบอีจุตะละลา
อ้าว ซ่อน บ้านหลังนี้มันดี ไปขอโทษมันเลย
เราจะทำตามสัญญา
เดินเดิน เดินเดิน เอินเอิน ทำท่าปรบมือ อันนี้ดีไหม ตายฮาละ ลองจีบข้างในดีกว่า ลองคิ้วปรับสิ ตอนนี้ปวดขี้ซะแล้วอะไรวะ
กูต้องแบบว่ารู้มึงอีกนะไม่ได้
ห้องน้ำอ่ะ ห้องน้ำอยู่ไหน แอบกูสเนียนเนี่ยนะ ไปใช้ก่อนไป ขี้อย่าแตกมึง เฮ้ยนี่ ไปเร็ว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  ทำอะไร
เราจะสั่ง
ห้องน้ำบ้านพ่อมึงเข้าทางนั้นมันขี้อยู่ เสร็จแล้ว
อย่าถามเลยไอ้มึงก็เหมือนมึงอะ
เออ
ดีนะ
โอเคตอนนี้มีเงินอยู่6,000ทำอะไรดีวะ ฝนก็ตก โอ้ย ใจมา
โดนฟ้าผ่า
เอ้าเข้ามา ไปทำไม
รู้
สวัสดีครับผมชื่อฮัมเบอร์ ที่นี่เพื่อโง่ เดี๋ยวไม่เชื่อฟังเหรอ ไม่เชื่อฟังใช่ไหม เห็นว่ามีประตูใช่ไหม มีประตูใช่ไหมไอ้สัตว์จะได้ไม่ต้องออก เออ ก็รำคาญเกิน โอ้ยทุบประตูแล้วยังจะไปประตูสวัสดีเราคือสมาชิกจากชมรมสวย ไปเถอะ ไป เอ้ยของขวัญอะไรอ่ะ เปิดดิ
ไม่เป็นไรอันนี้เสียแกงเพชรที่พาไปถึงเรื่องเอง และจ่ายพีทีอะไรทุเรียน
อะไรเนี่ยของขวัญจากคุณฮัมเบอร์โอ้ย ไหนไหนมานี่ดิมึงดื้อใช่ไหมเดี๋ยวกูทุบประตูหน้าบ้านถึงแล้วโอ้โห
อันนี้คือมันเป็นทางหลอน
แป๊บนึงนะ ถ้าเกิดที่จะช่วยได้นี่คือ แสดงไม่เอา อันไหนวะ นี่ปะ ช่างมันเถอะนะ เอาแมงวันในกระเป๋า ไม่มีโต๊ะอีกนะ เฮ้ เงินซื้ออีกแล้ว เดี๋ยว ฮะ80 บาทโอ้โห ไม่ต้องแพงหรอกเนาะ ไม่มีห้องอะไรก็ แค่นี้ก็ แพงมาก 160เลย โอเค โอ้ได้คอมมาฟรีๆแฮะ
แล้วมันก็ได้ฟรีแล้วนี่
หางาน 99 ชีวิตเลย ทำ อะไร งานและชีพผจญภัยตำแหน่งนักเดิน ต่อวันดูอีกครั้ง เดี๋ยวเว็บอะไร
หิวอะไรกับเว็บมา
เซเว่น วิทยาตำแหน่งผู้ถูกทดลองโอ้โห ใครมา วิอาชีพการเมืองตำแหน่ง
หาอะไรโอ้น่าจะบินได้นะ
อุ้ยเอาเลยเอาเลยอันนี้แหละโอเค นี่นะ ใครเอาอะไรมาอีกวะ ไม่มีละ มีก็เข้า โอ้ยมีเงิน5,000อ้าวหางานด้วย ตื่นเต้นจังได้ลงกิจกรรมใหม่สุดๆเลย หางานเลยหางานเลย เฮ้ยทางเข้านะ เป็นไปไม่เอา โอ้ยจะไปเล่นก็ไปก็ไป อ่ะอันนี้กำลังดีนะ อย่าทำพังนะ เฮ้ยเปลี่ยนสีเลยสิ ปิดด้วยดิ โหไม่อยากจะปิดกันเลย เจมส์ สวัสดีครับผมชื่อ ถาม มี มึงจะมาเยี่ยมหากันบ้างแล้ว ไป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 กันหมดมึงมาชอบกันแล้ว ยินดีต้อนรับทุกคนเลย มามึงเข้ามามันก็เอาเงินมาให้ด้วย แฮะ อย่างนี้อ้าว พอกูต้อนรับมึงก็ไปไหนกันหมดเนี่ย มาใช่ไหม ที่ ไปพักผ่อน <laughs> ทรมานซิมดีกว่า เฮ้ยแลกอ้าว โอเคมาอยู่กันต่อเอ้ยต้อนรับหน่อย ต้อนรับทุกคนเลย ไปขอดูก่อน เรื่อง ซื้อน้ำยา แก้คันเป็นแม่มดเลย เฮ้ยไม่เอาอ่ะ ดูก่อนซื้อ potion ทายากันยุงไหม <laughs> potion love potion อ้าวเอานี้เลย เอาขวดนึงแพงชิบหายเลย เฮ้ย เฮ้ย แมว โอ้ยมึงนี่ก็นอนอย่างเดียวเลยเนาะกะปิแมวใครว่าก็แมวกะปิ2,200โอ้ตัง เฮ้ยมึงมาตั้งเรื่องอะไรในโทรศัพท์ฮะ กินข้าว
มึงควรไปย้ายตึกไปจ้างงานด้วยนะไอ้
นะ กินข้าวสำหรับคนเดียว แซนด์วิชมื้อกลางวันกินอะไรหรือยัง ทานของ มังฝรั่งแทน สำหรับ The Sims 2 ก็ขอลากันไปเพียงเท่านี้นะ